Yo, Skrill, drop it hard.
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย TheLy นะครับ วันนี้จะมารีวิวของใหม่เพิ่งจัดมาสดๆ นี่ครับ Cooler Pad สำหรับสายโน้ตบุ๊กนะครับ ของ Nubwo รุ่น เอ็น เอฟ สามสิบเก้า นะครับ ดีบังเอิญพาคุณอเล็กเอาคอมไปซ่อม เราดูหนังโป๊เยอะคอมก็เลยพัง เจอพอดีก็เลยแวะจัดสักหน่อย ราคาประมาณเท่าไหร่อะสองร้อยกว่าบาท นี่พลิกไปพลิกมาก่อน ประชดอเล็ก มันบอกว่าอย่าให้เห็นนะ เดี๋ยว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 จะมาแกะข้างในดูครับ นี่พอแกะออกมา ก็มีตัว แล้วก็มีสาย เอามาสายเป็นงี้วะ ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ แต่อันนี้มันแปลกตรงที่ว่าเนี่ย มันตั้งได้แบบพูดไม่ถูกอ่ะ เนี่ยเนี่ยตั้งได้แบบเนี้ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะแต่ไม่รู้มันมีมานานหรือยังแบบนี้ ถ้ามันมีแล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แต่มันเท่ดีก็เลยจัด เดี๋ยวจะไปเสียบเป็นโน้ตบุ๊กลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสียบ งงดูข้างหลังก่อน นี่โอ้โหสวย ตอนนี้กำลังเก็บเซตนี้กันอยู่ครับ ของรุ่นเนี้ยมันเท่ดีหมาป่าจ่าเล็ก นี่ไงมันตั้ง นี่ ตั้งอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก่อนก่อนจะไปใส่โน้ตบุ๊ก มันมีปุ่มเปิดปิดอยู่นะครับ ไปถ่ายพัดลมทำไมวะ นี่ ลองเปิดดู กูจะมาถ่ายทำไมวะเนี่ย นี่อ๋อทำไมไม่ค่อยแรงเลยวะ สวยอะ ตอนนี้มีอยู่สองเซตเองกับสองชิ้นค่ายนี้ นี่ลำโพง นี่ไงเล่า มัน อ๋อ มันก็ดีอย่างนะ จะได้แบบตรงระดับสายตาพอดีไม่ต้องนั่งก้มนะฮะ อ่า งั้นคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ อย่าด่านะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.